วันนี้จะชวนทำต้มหน่อไม้จีนกระดูกซี่โครงอ่อน สดน้ำร้อนๆ อากาศเย็นๆแบบนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้กระดูกซี่โครงหมูอ่อน หนึ่งกิโล หน่อไม้จีนครึ่งกิโล เห็ดหอม เกากี้ รากผักชีกระเทียมพริกไทย หลังจากที่เราล้างกระดูกซี่โครงแล้วก็นำมาต้มได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะและวิธีล้างกระดูกซี่โครงไม่ให้เหม็นคาว เราจะใส่น้ำส้มสายชูคลุกเคล้า จากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่า
ล้างออกสัก สองถึงสาม น้ำ
เพียงเท่านี้กลิ่นคาวและกลิ่นเหม็นสาบก็หายไปนะคะ ใส่กระดูกลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ตามด้วยรากผักชีและกระเทียม ต้มด้วยไฟแรงได้เลยนะคะ จนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดจะมีฟองเกิดขึ้นเราก็ตักฟองออกค่ะ การที่เราตักฟองออกก็ช่วยทำให้น้ำซุปใสและไม่บูดง่ายด้วยค่ะ ทยอยตักฟองออกจนหมดแล้วก็เบาไฟได้เลย ปรับเป็นไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วใส่หน่อไม้จีนที่เตรียมไว้ ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นให้ชิ้นเท่าๆกัน
หน่อไม้จีนเมื่อเราซื้อมาจากตลาด ชิ้นก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ก็หั่นชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ
เวลาตักกินก็จะตักง่ายด้วยค่ะ ใส่หน่อไม้จีนเห็ดหอมเกากี้ จากนั้นก็ปรุงรสเบื้องต้นไว้ก่อน ใส่ซอสปรุงรสสองทัพพี น้ำมันหอยหนึ่งทัพพี พริกไทยป่นหนึ่งช้อน เราจะปรุงรสประมาณนี้ก่อน และถ้ากระดูกเปื่อยนุ่มดีแล้ว เรามาชิมรสอีกครั้งแล้วค่อยปรุงใหม่ค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มตุ๋นแบบนี้ไว้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
หน่อไม้จีนโดยปกติแล้วจะหาทานยาก ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็หาซื้อง่ายหน่อยค่ะ ไม่อย่างนั้นต้องไปหาซื้อแถวเยาวราชเลยทีเดียว ต้มด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนแบบนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ พอกระดูกเปื่อยนุ่มดีแล้วชิมรสชาติแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต้มหน่อไม้จีนกระดูกซี่โครงอ่อน ทานกับข้าวสวยสดน้ำร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ตรุษจีนปีนี้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ